วันนี้ผ่าความหนาวไปเก็บพริกมานะคะ
S G.
วันนี้ผ่าความหนาวไปเก็บไปเก็บพริก มันก็ยังไม่สุกดีนะคะ แต่ว่าหิมะลงแล้ว หิมะลงแล้วต้องรีบเก็บนะคะ ไม่งั้นมันก็จะถ้ามันโดนหิมะมากๆ มันก็จะ ตายนึ่งแบบนี้นะคะ ก็เลยไปเก็บวันนี้ ก็กะว่าลูกอนอนเอ่อวันศุกร์จะคั่ว จะคั่ว คั่วไฟนะคะก็จะตำแจ่วเนาะ เราตำแจ่วดีกว่า เพราะว่าพริก พริกสดนี่เอ่อตำแจ่วอร่อยเนาะ ก็จะคั่วแล้วก็ตำแจ่วตอนนี้ก็คือเด็ดข้วนไว้นะคะ เด็ดข้วนไว้ก่อน เพราะว่ามันเอ่อมันโดนหิมะไปเมื่อเช้าหน่อยนึงเนาะ ก็หลายวันที่แล้วก็โดน มันก็มีโดนหิมะมั่งมันก็จะเฉาตาย ก็รีบเก็บแล้วเก็บหมดละได้แค่นี้ละค่ะ นี่ได้แค่นี้เองนะคะ